ฮัลโหล
ฮัลโหลครับผมเอ้โทษนะครับพี่พี่ใช่ไอ้ไอ้เกือบดังมิวสิกนี่หรือเปล่าพอดีผมเห็นใน Facebook ครับ
ครับ
ครับไอ้ผมผมศักดานะพี่ที่ผมขอ add พี่เป็นเพื่อนเมื่อสักสักแป๊บหนึ่งอะครับพอดีผมบิน Paramotor อยู่อะผมแค่สงสัยอะไรนิดนึงอะผมว่าจะอยากจะถามหน่อยครับ
ครับครับ
เอ๊ะวันวันตอนตอนที่เขาตอนที่เขาไอ้คนคนที่พี่เขาบินแล้วเขาตกอะนะพี่พี่อยู่ตรงนั้นเลยไหมหรือพี่มาทีหลังแบบอยู่ตรงนั้นเลยปะ
ผมก็อยู่ตรงนั้นแหละครับไปถึงเขาก็บินมา
อ่า
เล่นนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยคือพี่พอจะรู้ไหมว่า อ่าเขาบินเนี่ยเขาเขาข้าวเนี่ยนะเขาเขาบินวนเหนือสนามมอเตอร์คอร์สเนี่ยนานไหม
ก็สักพักนึงครับ
สักพักเขาเขาบินลักษณะยังไงบินตรงมาหรือว่าบินบินเลี้ยวเป็นวงกว้างๆหรือว่าบินต่ำบินอะไรยังไงครับเขาบินยังไงครับพี่
เขาก็บินต่ำบินต่ำบินโฉบเล่นนะครับ
อ๋อบินโฉบเล่นเนาะเลี้ยวไปเลี้ยวมาใช่ไหม
ครับ
อ่าทีนี้เนี่ย
แล้วก่อนจังหวะที่จะร่วงอ่ะ
ครับ
คือเขากำลังบินตีโค้งอ่ะแต่เขาตีไวไปนิดนึง
อ๋อคือเขาก่อนที่เขาจะล่วงเนี่ยเขาเขาบินตีโค้งใช่ไหม
ไหน ตัดตีโค้งเร่งเครื่องแรงด้วยแต่เครื่องแรง
อ่า อ่า
พักเดียวมันก็ม้วนเลย
อ่าทีนี้ทีนี้ผมถามนิดนึงพี่ได้ยินเสียงแบบเครื่องมันวีดขึ้นมาไหมแบบว่า ก่อนก่อนที่เขาจะล่วงอ่ะหรือว่าเขากำลังบินอยู่เนี่ย แบบได้ยินเสียงวิ
เขาก็บินอยู่
อ่า
ไม่ไม่ครับคือว่าเขาก็บินม้วนนะครับเวลาเหมือนว่าเขาเขารู้ว่าเครื่องมันม้วนปุ๊บอะแล้วเขาก็ผ่อนคันเร่งปุ๊บ
อ่า
แล้วมันก็ม้วนตกมาเลย
ม้วนตกลงมาเลยทีนี้เดี๋ยวนะพอตกลงมาเนี่ยพี่เห็นไหมว่าเครื่องแบบมันยังหมุนอยู่หรือเปล่าหรืออะไร หรือไม่ได้ดู
เครื่องมัน เครื่องที่ว่าเขาผ่อนคันเร่งแล้วครับ
ผ่อนแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม
ตอนตกอะพอม้วนปุ๊บ ครับ
คือคืออย่างนี้มันมีประเด็นนิดนึงก็คือว่า อ่าใบมันอะ
น้ำมันจะหมดใช่ไหมพี่
อะไรนะ
เลยไงเหมือนว่าน้ำมันในจังหวะที่เขาตีโค้งมันเลี้ยงเครื่องไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย
คือ ไม่ไม่คือเรื่องของเรื่องไอ้ไอ้นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมีประเด็นอยู่ว่า เบอร์คือเรื่องของเรื่องเนี่ยปกติเนี่ยถ้าถ้าถ้าบินลงมาแล้วเครื่องมันยังไม่หมุนมันเครื่องมันยังไม่ดับอะนะ ใบที่มันถึงพื้นอ่ะส่วนมากใบมันจะแตก แบบมันจะฟันพื้นฟันโครงเนี่ยแล้วใบมันจะแตกแต่ตอนเนี้ยใบอ่ะ เท่าที่พี่ถ่ายคลิปมาเนี่ยใบมันยังวางอยู่ข้างๆใบมันยังสมบูรณ์อยู่ใบที่มันสมบูรณ์อ่ะมัน คนก็วิเคราะห์ไปสองอย่างคือหนึ่งเนี่ย มันหลุดกลางอากาศหลุดมาทั้งยวงเลยกลางอากาศ อ่าแล้วก็แล้วก็ตกลงมาสองคือเขาบอกว่าพอมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็กระแทกแล้วใบมันก็ดีดออกมาหลุดใบก็ไม่แตก คือคือถ้า
ตอนที่ลงกระแทกอะ ตอนที่ลงกระแทกกับเราคนลงมาเลยครับ
อะไรนะ
คนที่ลงมาคนที่ลงมาก่อนเนี่ย จังหวะม้วนอ่ะคนลงมันมันไม่ใช่เอาเครื่องข้างหลังลงนั่นเอง
อ่าอ่าใช่คนคนมันลงก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใบมันติดอยู่กับเครื่องเนี่ยใบมันก็ต้องกองอยู่ตรงนั้นน่ะพี่ว่าไหม แต่ตอนเนี้ยใบมันน่ะใบมันหลุดออกจากตัวเครื่อง คือบางคนเขาก็บอกว่าหลุดก่อน คือจริงๆเรื่องของเรื่องมันเป็นประเด็นนิดนึงก็คือถ้าถ้าเครื่องมัน
อ๋อมันหลุดตอนตกเนี่ยครับไปอ่ะหลุดตอนตก
ไม่หลุดก่อน
เห็นไหมครับ
หลุดก่อนเพราะเขาควงแล้วใบมันหลุดหรือถึงพื้นแล้วใบค่อยหลุด ตามความคิดพี่นะ
อ๋อไปเพิ่งเพิ่งมาตกหลุดตอนนี้กระแทกเนี่ยมันลงสองตก ตกแล้วก็เด็นไปอีกทีเนี่ย
อ๋ออ๋อครับ
ไปหลุด มันไม่ใช่หลุดจากอากาศครับ
ครับ หลุดเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะหลุดกลางอากาศหรือว่าหลุดข้างล่าง
ไม่ใช่มันมันหลุดตอนตกเนี่ยครับตกกระแทกปึ้งเลยเนี่ย
อ๋อมันหลุด อ่าอ่า
มันมันมันก็หลุดแล้วคนก็กระเด็นติดทีกระโดดสองทีครับ
แต่แต่เครื่องดับแล้วเหรอตอนลงอ่ะเพราะว่าถ้าเครื่องถ้าถ้ามันตกถึงพื้นนะแล้วเครื่องยังไม่ดับนะ
มันยังไม่ดับครับคือคือยังไม่ดับครับ
อ่าพี่ได้ยินเสียงเครื่องวีดไหมตอนตอนที่เขาตกอ่ะ
ไม่นะครับ
อ๋อไม่เสียงเครื่องก็ปกติใช่ไหม
ปกติครับ
เอ่อก็เป็นไปได้ก็คือว่ามันตกมันตกถึง
ก็ พยานหลายคนเขาก็เห็นกันหลายคน
อ่าอ่าเปล่าหรอกคือมันมันเป็นมันเป็นประเด็นนิดนึงว่าถ้าเขาตกเองอะนะ
กัน ก็
มันก็ไม่ไม่มีปัญหามันอาจจะเป็นว่านักบินบินแล้วน้ำมันหมดหรือว่าบินต่ำไปแล้ว
ครับ
control ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขากำลังบินเลี้ยวอยู่แล้วใบมันหลุดลงมาเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่เครื่องคนจะได้คนเขาจะได้เป็นระมัดระวังเรื่องเครื่องพูดถึงอะนะ อ่า แต่คือ
แต่ประเด็นนี้ก็คือว่าจังหวะเขาตีโค้งอ่ะเขาก็เนี่ยหมุนอ่ะ พอเลยเครื่องโป๊ะมันโลกมันยังไปไม่ทันอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มันมันมันยังไงมันติดอ่ะ
อ่าครับ
พันกันทั้งหมด
ครับ
แล้วเขาเหมือนที่เขากำลังจะผ่อนคันเร่งให้มันกลับคืนแต่มันไม่ทันแล้วเนี่ย
อืม อ่าครับ
ที่เห็นนะครับ
ครับใช่ใช่ทีนี้พี่ว่ามันน่าจะมีคนถ่ายคลิปได้ไหม คลิปคลิปตอนพี่เขากำลังบินแล้วตกนะพูดพูดถึงผมถามไม่เฉย
ก็ ก็เห็นผมก็เห็นกับตาครับแล้วก็บินตีโค้งยังตีโค้ง
อืม
ความสูงพอสมควรเหมือนกัน
ความสูงพอสมควรเนาะน่าจะสักห้าสิบเมตรสามสิบเมตรเนาะประมาณนี้ไหมหรือว่าหรือว่าต่ำกว่านั้นเท่าเสาไฟฟ้าไหม
ประมาณสัก
สองเสาไฟฟ้า
เกือบเสาไฟฟ้าเกือบเกือบเสาไฟฟ้าครับ
อ่าประมาณยอดเสาไฟฟ้าใช่ไหมอืม ไม่ไม่ทันหรอกถ้าแค่นั้นนะมันมีการอะไรมันก็เอาไม่ทันหรอกพูดถึงนะ
ครับ
ก็หอประมาณคร่าวๆบินบินบินอ่าบินเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็มามาบินเหนือสนามมอเตอร์คอร์สเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เหมือนกับว่าเออร่มมันเสียอาการแล้วก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมเอาไม่อยู่แล้วก็ควงลงมาแล้วก็ควงลงมาถึงพื้นทีนี้เนี่ยถึงพื้นนี่เครื่องยังไม่ดับ
ครับ อืม ครับ
อ่าเครื่องยังไม่ดับแล้วทีนี้ใบก็หลุดออกมา
ครับ
อ๋อโอเคพี่ขอบคุณมากพอดีก็เขาก็คุยกันเนาะผมก็เลยว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็เห็นแล้วว่าเขาบินจะไปบินเขียวจังหวัดเขียว
อืมก็
ผมว่าจะทวิตเขาสามารถถ่ายวิดีโอตอนที่เขาบินอยู่ผมคิดไม่คิดว่าเขาจะตกนะ
ครับ อ๋อครับ แต่แต่แต่พี่ว่ามันน่าจะมีคนแบบถ่ายถ่ายกล้องตอนนั้นไหมพูดถึงถ้ามันถ่ายกล้องได้มาก็คนสงสัยกันเยอะครับเพราะว่าเนี่ยโอ้ตายกันเยอะมากเลยก็เลยว่า
ก็พยานก็มีหลายคนนะครับตาเดียวกันหมด
ครับ อืมครับ โอเคได้พี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่เขาเผาวันไหนครับเนี่ย
ครับผม เห็นเห็นว่าวันนี้นะเห็นว่าวันนี้บ่ายสามบ่ายสี่โมงวันเนี้ย ครับ
ผมจะไปเลยไม่ได้ไปเอาผมติดชาสุก
อีก ที่อยู่มวกเหล็กปะหรืออยู่ไหนผมเห็น
อยู่สักสักหเนี่ยครับ
อ๋อทรัพย์สนุนเนาะ โอเคโอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ